โน้ตบุ๊คทำงานคุ้มๆ ราคาไม่เกิน 15,000 บาท สวัสดีครับ BaNANA Top 10 วันนี้เอาใจวัยรุ่นวัยเรียนรวมถึงวัยทำงานกันบ้างดีกว่า เพราะตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเปิดเทอมกันแล้ว น้องนักเรียนหรือนักศึกษาคนไหนกำลังมองหาโน้ตบุ๊กไว้ใช้ทำงานดีๆสักตัว พิมพ์งานส่งอาจารย์หรือใช้งานความบันเทิงทั่วไป ดูเว็บเล่นเน็ตในราคาสบายๆ วันนี้แหละครับ เรามีรุ่นเด็ดๆมาแนะนำกัน ในราคาที่จับต้องได้สบายๆ ใช้งานได้ดีงามด้วยครับ ไปดูกันเลยกับโน้ตบุ๊กเอาไว้ทำงาน ราคาไม่เกิน 15,000 บาท ขอบอกว่าคุ้มๆ ก่อนจะไปรับชมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา BaNANA Top 10 ด้วยนะครับ จะขอบคุณมาก Evita Notebook เปิดมาด้วยแบรนด์น้องใหม่สดๆ ซิงๆ ในตลาดโน้ตบุ๊กอย่าง Evita ครับ ที่ออก product โน้ตบุ๊กมาตอบโจทย์หนุ่มสาวชาวออฟฟิศยุคใหม่สุดๆ ด้วยธีม Live It Up เพิ่มการทำงานให้มีชีวิตชีวาด้วยสีสันที่สดใสของตัวโน้ตบุ๊กหน้าจอ 14 นิ้วเด่นด้วยการพกพาที่สะดวก เพราะมีขนาดที่บางและน้ำหนักที่เบาแค่ 1.49 กิโลกรัมเท่านั้นครับ พกไปทำงานหรือดูหนังฟังเพลงข้างนอกได้ง่ายๆ ใครที่ชื่นชอบธีมความมีชีวิตชีวาของ Evita ตัวนี้ก็จัดเลยนะครับ ราคาเพียง 13,490 บาทเท่านั้น แต่พิเศษครับช็อปที่ bnn.in.th ลดเหลือเพียง 9,990 บาทเท่านั้น โอ้โห ASUS VivoBook 15 X505ZA ตัวนี้ถือเป็นรุ่นยอดนิยมของชาวออฟฟิศวัยทำงานอีกตัวหนึ่งเลยครับกับ ASUS VivoBook 15 กับจุดเด่นด้วยความบางเบาเช่นเดียวกันครับ แต่มีหน้าจอที่ใหญ่ขนาด 15.6 นิ้ว จอภาพแบบ Nano Edge ที่ทำให้อัตราส่วนหน้าจอกว้างเต็มตามากขึ้นครับ นี่จึงเป็นโน้ตบุ๊กที่จะทำงานทั่วไปได้เป็นอย่างดี รวมถึงความบันเทิงแบบง่ายๆ เช่นการดู Netflix ดู YouTube ก็เยี่ยมเช่นกัน ในราคาสบายกระเป๋าเพียงแค่ 13,990 บาทเท่านั้นเองครับ ใครเป็นสาวกแบรนด์ ASUS จัดเลยสิครับจะรออะไร แต่ยังไม่หมดครับช็อปที่ bnn.in.th ASUS VivoBook 15 ลดราคาเหลือเพียง 12,990 บาทเท่านั้นครับ Acer Swift SF 114 มาถึงค่าย Acer กันบ้างครับ กับรุ่น Acer Swift SF 114 ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้โดดเด่นด้านการดีไซน์ครับ แม้ว่าจะเป็นรุ่นที่ราคาย่อมเยาครับ แต่ดีไซน์ก็ออกมาได้ดูหรูพรีเมียมมากเลยครับ มีทั้งสีเงินและสีทองที่พกไปไหนก็ช่วยเสริมลุคให้เราได้ดี ขนาดจอ 14 นิ้วแต่มีระบบ IPS ครับ In-Plane Switching จอภาพทำให้คุณสามารถดูจอได้อย่างชัดเจนในมุมมองที่สูงสุดถึง 178 องศานะครับ ในขณะที่ยังรักษาคุณภาพของสีในระดับสูงเอาไว้ได้ ดังนั้นมั่นใจเลยว่านอกจากการทำงานทั่วไปจะเยี่ยมแล้ว ด้านความบันเทิงก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยครับ กับราคาเพียงแค่ 14,990 บาทเท่านั้น ถือว่าคุ้มค่านะครับตัวนี้ Lenovo IdeaPad 330 ขอบอกเลยครับว่าหากเรากำลังมองหาคอมพิวเตอร์สำหรับวัยเรียนหรือวัยทำงาน ที่เอาไว้ทำงานทั่วๆไปท่องเว็บดูหนังฟังเพลง Lenovo IdeaPad 330 ตัวนี้เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยครับทำมาตรงกลุ่มเป้าหมายมากๆ มีลูกเล่นเล็กน้อยอย่างการกางโน้ตบุ๊กออกได้ถึง 180 องศาเลยทีเดียวทำให้เรา flexible ในการใช้งานหลาย ๆ พื้นที่มากยิ่งขึ้นครับส่วนสเปคก็ไม่ต้องพูดถึงเอาอยู่แน่นอนในด้านการทำงานและความบันเทิงทั่วไป ราคาก็เพียงแค่ 14,490 บาทเท่านั้นเองครับแต่เดี๋ยวก่อนครับช็อปที่ bnn.in.th วันนี้ Lenovo IdeaPad 330 ลดราคาเหลือเพียง 12,490 บาทเท่านั้น คลิกไปช็อปกันได้เลยนะครับ HP Notebook 15 มาเอาใจสาวก HP กันบ้างครับ ก็มีรุ่นสำหรับคนทำงานอย่างเราเหมือนกัน นั่นก็คือ HP Notebook 15 ที่ได้ปรับโฉมมาแบบโดนใจด้วยดีไซน์ที่สวยงามดูหรูหราและคลาสสิกในราคาประหยัดครับ ครอบคลุมการทำงานมัลติมีเดีย มีหน้าจอใหญ่ขนาด 15.6 นิ้ว แสดงผลได้เต็มตามากๆครับ คมชัดสมจริง รุ่นนี้ใช้ CPU เป็น AMD ครับ ซึ่งขึ้นชื่อด้านการทำงานด้าน multi-thread ทำงานหลายหน้าจออยู่แล้วด้วยครับ มาในราคาเพียง 14,990 บาทเท่านั้นเองครับ ถ้ายังถูกไม่พอครับ วันนี้ช็อปที่ bnn.in.th HP Notebook 15 ลดราคาเหลือเพียง 13,990 บาทเท่านั้นครับ รีบคลิกเข้าไปช็อปได้ทันทีเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับโน้ตบุ๊กสำหรับคนทำงานทั่วไปในราคาประหยัดงบไม่เกิน 15,000 บาทเบาๆแบบนี้ครับ ที่ BaNANA Top Trend คัดมาฝากกัน ชอบตัวไหนก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาเลยครับ ถ้าชอบใจวิดีโอของเรานะครับ ก็กด subscribe สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะมีอะไรเด็ดๆมาฝากกันเช่นเคยแน่นอน ติดตามกันต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ